ไอ้เหี้ยกูกูอยากว่ะกูอยากโดนกระหนกน้ำบานจัดเต็มไหมเหี้ย
มึงลงดิมึงลง
เอาได้ได้ได้
ก็ลงดิ
มาดิสัตว์ก็มาดิก็มาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยขึ้นขึ้น
มาดิ ขึ้นขึ้นขึ้น
เป็นไงกูกูลงแล้วทำอะไรกูกูลงแล้วทำอะไรกู
เฮ้ยเด็กไหนวะน่ะ เด็กไหนวะน่ะ
เป็นอีกเป็นอีกเป็นอีก
ครับ
มีมีเครื่องซ่อมป่ะ
ไม่มีครับ
ซ่อมไม่หน่อยซ่อมไม่หน่อย อะไรวะ
โหลพี่ชายผมยังมีบัตรเออช่างกลอยู่อ่ะทิ้งเลยปะ
เฮ้ยทิ้งไปเลยใจเองมาเทคนิคยังอ่ะ ของช่างกลเหรอ
ใช่ใช่
ใจเองอยู่เทคนิคยังอ่ะ
เฮ้ยทิ้งหายไปไหนวะอ๋อ
ฮะหนุ่ม เองตัดขาดจากช่างกลแล้วใช่ปะ
เฮ้ยผมทิ้งไม่ได้อ่าทิ้งแล้วละช่างเออเติมหน่วง
เองเองมาอยู่เทคนิคเต็มตัวยังเนี่ย
เออเพิ่งมาได้เมื่อวานครับ
แล้วเองรักสถาบันนี้ไหม
ผมอยากมาอยู่มันมาเจอไอ้มาเลย
อืม
รวมรวมเดี๋ยวช่างกลอ่ะช่างกลมันมันมันไม่ค่อยรวมกัน
อ๋อ
รวมรวมแป๊บเดียวใช่ไหมตอนนั้นผมเรียกรวมอะรวมแป๊บเดียวแป๊บเดียวหายหมดเลย
นี่ก็ไม่ค่อยรวมเลยดิแยกย้ายไปไหนมันก็ไม่รู้เนี่ย
ผมมาไม่ทัน
แม่งรวมมันได้แม่งก็ชนะเล่า
แต่มันไม่รวม มันรวมนิดหน่อย
โรงเรียนเรารวมกันที่ไหนอะไปไหนกันหมดก็ไม่รู้น่ะ นู่นเนี่ยเดี๋ยวเราโดนบุกเราก็แพ้เหมือนเดิมหนุ่มเรามีไม่กี่คนหรอก
เอาไม้กูมาเออเจมไม้กูดิ
ไป ไหนดีพี่ชาย
ปั่นจักรยานเล่นมั้งหาตีน หาตัวหาตัวหลุด
ผมผมจะพาไปโรงเรียน
เฮ้ยอย่าอย่าขึ้นเฮ้ย
ช่างกลมันน้อยสุดละ
ไปปะล่ะไปกับพี่สองคน
ได้ได้จักรยาน
ไปดิ มีบีมเอ็กอยู่แถวนี้หาเอา ไป
ไปไหนดีอ่ะพี่ชาย
ขับรถเล่นเดี๋ยวก็เจอตัวหลุด เนี่ยเห็นนะตัวหลุดขับรถมาอย่างเงี้ย
เอาดิ
ต้องไปใกล้ๆอ่ะ ถ้าเรามีมอไซค์พี่ขับไปถีบปะเนี่ย เอ้าเฮ้ยมึงชนอ่ะเฮ้ย
พี่
รอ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  โอ้ยเฮียนี้ชนเลยอันนี้ชนเลย
พี่พี่พี่ไปไปไป
อันนี้มันตั้งใจชนเลยอันเนี้ย
ผมถีบ
เฮ้ยมึงเกินไปเฮ้ยมึงขับรถชนน่ะ
ถีบนะครับผม เฮ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ได้นะ เมื่อกี้ผมถีบถีบโดนครับผม เอาเกินไปเปล่าเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ผมถีบโดนนะครับพี่ชาย
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณคุณนั่นน่ะคนเนี้ย
คนไหน เอามันนี้ เออเอามันให้ตายเนี่ยตัวเดียวเอาตัวเดียวก็ได้ เพื่อนยังรักมึงนะเนี่ย
ไอ้พี่มันถีบรถผม อะไร เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดนะครับผมอย่างเงี้ย
ผิดผิดยังไงวะ
มันห้ามถีบครับผมตอนนั้นคนห้ามอยู่บนรถครับเขาห้ามถีบครับ
ใครถีบกูฟาด
อ่าตามนั้นนะผมอ่านไป ก็ตามนั้นนะครับ เพราะผมเพราะผมก็ไม่ได้ชนนะผมถีบโดน
ผมผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้ว
ถีบโดนเต็มเต็มเพราะผมเพราะผมก็ไม่ได้ชนนะผมถีบโดน
เอาดิ รวบหลังมันเขาอะ
แพ้เป็นไรเป็นแพ้เพื่อสถาบัน
ไปเบสไป
สถาบันนะ
ไอ้เหี้ยกระหนกมานี่มา
เลือดนักสู้พอมึงมีแต่ไม่ได้มีไว้ค่าแก โอ้ baby เลือดนักซิ่งแม้มันไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง โอ้ baby
พักให้สวย โอ้ยเหี้ยไม่ฟันกู โอ้โหตายเลยเหี้ยเอ้ย
ขับรถชนน่ะ
ไอ้เหี้ยกูกูอยากว่ะกูอยากโดนกระหนกน้ำบานจัดเต็มไหมเนี่ย
มึงลงดิมึงลง
เอาได้ได้ได้
มา
ดิสัตว์ก็มาดิก็มาดิไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงเฮ้ยขึ้นขึ้น
ไปดิ ขึ้นขึ้นขึ้น
เป็นไงกูกูลงแล้วทำอะไรกูกูลงแล้วทำอะไรกู
อย่าเสี่ยวอย่าเสี่ยวขอร้องอย่าเสี่ยว
เสี่ยวอะไรอ่ะเสี่ยวอะไร
เออก็ลงแล้วทำไมเออก็
ขับไปก่อนมึงขับออกไปก่อน
ก็ลงแล้วทำไมก็ลงแล้วทำไม
มาดิก็มาดิหลงดงก็เปล่า
ไอ้ดอกไปไอ้ดอกดิมึงไปไอ้ดอกดิ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูลงแล้วมันไม่เห็นเอากูเลยวะไอ้เหี้ยกูอยากโดนว่ะเพื่อน
เฮ้ยพี่แม่งโหดว่ะ
จอดจอดพี่จอดพี่จอดจะคว้าอาวุธไว้
เอาไอ้เหี้ยนั่นอยากตายนะปาดหน้ากูเดี๋ยวกูคัดออฟแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนเดี๋ยวผมคว้าอาวุธควักควักมีควักประชามเลย
มึงฟัง
เฮ้ยมึงเห็นตัวหลุดไหมน่ะมาตัวเดียวเอาปะ
มึงไปเอา
ไหนพี่ไหนพี่
นั่นน่ะตัวตัวหลุดอ่ะมึงเห็นปะวิ่งมาคนเดียวน่ะ
มันไม่ใส่คอ
ไม่ใส่เหรอวะไม่ใช่สอบอะไร
เฮ้ยมันใส่มันใส่ไม่ใช่เหรอ
มันใส่ไม่ใช่เหรอ
ขับไปดูดิขับไปดูดิ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยชุดดำไอ้เหี้ยมันมันหวานมันหวานมันหวาน
มึงไป airdrop ก่อนมึง
เออเหี้ยมันมีมันมีมันมีพักพวกไอ้เหี้ยมันมีพักพวกทำเป็นเล่นไปเหี้ยไอ้เหี้ยอะไรคัดออฟกูเอาไอ้สัตว์มาดิคัดออฟกูเอาควยอะไรอ่ะ ไปนี่ไงไปเว้ยเอ้ยรถดับมาไหนเหี้ยรถไปต่อไม่ได้ละเอ้ย
เออ
ไอ้ควายกูหลบได้
ขับรถเป็นปะวะไอ้เหี้ยคันนู้นอ่ะ
ไอ้รถพังไอ้
ไอ้ไอ้เหี้ยรถกูจะพังเหี้ยหนีก่อนเหี้ยถ้ารถพังเราต้องลงนะเว้ยเหี้ย
เฮ้ยไปไปไปหนีกันหนีกัน
ลงดิลงดิเฮ้ยมันตามมาสองคนมันตามมาสองคนนี่จอดจอดเลยจอดเลยจอดจอดรอเลย
เฮ้ยเราเราทำเป็นเราทำเป็นเก่งอ่ะเนี่ย
จอดรอเลยไม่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 จริงกูทำจริงไงเนี่ยมึงจอดรอเลยมาดิ
มาดิสัตว์ ลงมาลงมาดิ
เพื่อนลงไปเพื่อน
เก่งมาก
แมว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 ไม่ต้อง
เฮ้ยมึงใส่ชุดที่อะไรมึงเนี่ยมึงตลกกันเนี่ยมึงอ่ะ
มึงใส่ช็อปดิ
เออมึงมึงเด็กไหนโอ้ยเหี้ยเอ้ยมันใจดีว่ะเหี้ยมาส่งเพื่อนเรา
เอ้ยโอ้ใจดีว่ะ
เอ้ยเฮ้ยเอาไอ้ไอ้เหี้ยนี่คันแดงไอ้คันแดงมึงใส่ช็อปดิ
ใส่ช็อปดิ
ใส่ เดี๋ยวดิให้กูนับหนึ่งถึงสามเออเหี้ยนี่วันนอนสอนง่าย
เดินไปดิเดินไปพร้อมกันเลยเดินไปพร้อมกัน
เอาดิเฮ้ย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 มึงฟังกูมึงฟังกูถ้าถ้ามันมาเราสลายม็อบนะเว้ย โอเคอะโอเคอะเออ
โอเคโอเค
แต่เราใช้แผนใช้แผนใช้แผนหมาหยอกไก่มึงเข้าใจปะ step หมาหยอกไก่ step ยึกยึกยักยักอะ
เก็บเก็บแรงไว้วิ่งดีกว่าเก็บแรงวิ่ง
เออเออมึงมึงเดินเดินเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ไปเลย
เฮ้ยกูตัด
เก็บวิ่งเก็บเก็บวิ่งไว้
มันมันมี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 น้ำชูกำลังไหมวะ วิ่งหนีเหี้ยมึงลอยเหี้ยอะไรอ่ะเพื่อน
มึงเงียบก่อน
ไปคันรถเลยเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขับมาแล้วเมื่อกี้เต็มรถเมย์
มึงฟังกูมึงต้องทำเป็นห้าวมึงปาดมึง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังมาไอ้เหี้ยโอ้โหบูเฮ้ยบูบูบูวิ่งไอ้เหี้ย อืมไอ้สัตว์กูก็ไม่ได้กลัวหรอกกูไม่ได้
กลัวมันทำไมวะไอ้
กูไม่ได้กลัวเป็นระบบ safety กู
มึงเข้าใจปะกูตัดทรงผมแบบมึงเห็นไหมอีกาอีกา
เออเออเออเข้าใจ
เดี๋ยวกูวิ่งเข้าไปร้อยหนึ่งโชว์เดี๋ยวกูวิ่ง
เออเดี๋ยวว่าแม่งเลยหยอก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 ไอ้เหี้ยโอ้โห
เพื่อนแม่งกระจอกที่ไหน
มึงเห็นไหมมึงเห็นมึงเห็นวงข้างบนนั้นไหมเดี๋ยวกูไปเปิดโชว์มึงเลย
มึงจะหวั่นมึงจะหวั่น
กูไม่หวั่นหรอกไอ้เหี้ยกูไม่หวั่นเมื่อวันมามากไอ้เหี้ยพวก
วิ่งเข้าหารถคันดำดิวิ่งเข้าหารถคันดำดิไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยบูลงเฮ้ยบูบูจะลงมาเอาแค่นั้นแหละบูจะลงมาเอา บูจะลงมาเอาแค่นั้นแหละเฮ้ยเพื่อนมึงอย่าเอาแรงวิ่งไปอย่างเดียวเก็บแรงไว้หนีด้วย
กูจะเอามาแล้วไอ้สัตว์มึงมึงไม่มากันหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยพลาดพลาดพลาดที่กูใช่ป่ะเมื่อกี้พลาดที่กูใช่ป่ะ เฮ้ยมึงเห็นเห็นเด็กบูป่ะเนี่ยเดี๋ยวกูวิ่งไปตีนะเดี๋ยววิ่งไปตีนะ
ปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันทำให้มันคิดว่าเราเราไม่ไปทำให้มันคิดว่าเราไม่ไปเราค่อย
เขาไม่ทำไมเราไม่มีใครเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยเนี่ยรถรถรถข้างเนี่ยเอาดิเอาเอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
น้องน้องเอ้ยน้องน้องเหรอ
รถมามึงรถมา
เออเอ้ยรถมันมารถมันมา
แม่งบนรถทัวร์เนี่ยเปิดบนรถ
เฮ้ยมึงมึงเก็บแรงไว้หนีด้วยเก็บแรงไว้หนีด้วยเหี้ยพวกเราน้อยพวกเราน้อย
เฮ้ยไม่ใช่มันมันต้องรอ airdrop ก่อนดิ
เอาให้เปิดเลยเหรอ
เฮ้ยมึงใจเย็นดิวะเฮ้ยเพื่อนกูเลื่อนเลอะเลย
เฮ้ยจะตายกันหมดเลย
เอาเอาเพื่อนไปดิ เออเอาเอาเอา
เอาไอ้เหี้ยนี่ขับรถชนนะเอา
เฮ้ยขับรถเอาขับรถดีดีดี
ไอ้เหี้ย เอาเอาหลุดเอาเอาตัวหลุดไอ้เหี้ยเอาตัวหลุด
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัวหลุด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 สวยเพื่อนโอ้ยเหี้ยกูตายว่ะเพื่อนโทษที
เอาดิ
มึงเอา
สวยเพื่อน ไอ้เหี้ยหนัวมากทุกคนอ่ะกู หนัวจริงนะครับ โอ้เคอร์ฟิวเลยตำรวจมาเลยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ชน โคตรนัว นี่วันนี้เคอร์ฟิวแล้วกูไปละ กูไปละ
ไปละพวกกระจอกไอ้พวกกระจอก
กระจอกหน้ามึงอะกระจอกหน้ามึงอะ ไอ้นิกเพื่อนนิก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 ไปกับกูนิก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 เพื่อนไปกับกูนิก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 ไปกับกูนิกไปกับกูกูนิกกูนิก ไอ้เหี้ยนิกไม่ไปกับกูละ ฮัลโหลนิกไปกับกูเอามึงชนกูทำเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงเยอะทำเปรี้ยวอ่ะมึงแบ๊กเยอะทำเปรี้ยวอ่ะเฮ้ย เอาล่วงสะพานเลยเฮีย ตัวกูตัวกูไปเก็บตัวล่วงเนี่ยตัวตัวหลุดมันมีตัวล่วงไปสะพานตัวนึงกลัวแม่งแน่เฮียนั่นแหละ เอาเพื่อนกูกูกลัวมึงแน่ เชี่ยเดี๋ยวก่อนจังหวะเนี้ยกูต้องกูต้องรีบไป
เลือดนักสู้
เพื่อนกูโดน
มีแต่ไม่ได้มีไว้ฆ่าแก โอ้ baby
โอ้พี่ชายไม่น่ากระโดดเลย
เลือดนักซิ่งแม้มันไม่มีมีแต่ถุงข้าวแกง
โอ้ยเพื่อนระวัง
เอามัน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 ไอ้เหี้ยมันทำเพื่อนกู เออไอ้เหี้ยล่วง
ได้เหี้ยมึงเยอะก็งี้แหละควาย
ก็ตอนมึงเยอะไอ้เหี้ย
เอาก็ทำไมกูชนะทำไม
ก็ชนะแล้วเป็นควยอะไรก็ตอน
กูชนะทำไม
เออเหี้ยตอนตายตายตายอย่าพูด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 ครับตายอย่าพูด
ตายอย่าพูดได้ไง
ตายอย่าพูด เป็นไงพวกกูเยอะมั่งก็อ่ะล่องไอ้เหี้ยล่องดิ ซัดไม่ได้เก่งหรอก
เองพอดีเองชนะร้องไม่เห็นพูดเลยนะ
เออไอ้เหี้ยตัวเองเยอะเออตัวเองเยอะกว่าเออมึงก็พูดมึงดิ
เอาตรงรถก่อนลงลงไปเอาตรงรถ
ไหนเออโอเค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 
เอาตรงรถทัวร์ก่อนเอาตรงรถทัวร์ก่อนกูลงรถทัวร์ก่อน
ไปกับผมพี่
ไหว
สวยเพื่อนได้อยู่ไอ้เหี้ย กูเลยประแจเอาเพื่อนกูทำเหี้ยอะไร เฮ้ยกูโดนฉลามเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ย
โง่กูตัดไม่ทันไอ้เหี้ย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปต่อไปนะครับถ้าใครจะสนับสนุนผมเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ wallet นะครับไว้ให้ทางด้านล่างคลิปนะครับก็ สนับสนุนกันได้นะครับถ้า มีคนสนับสนุนผมจะเอาเงินไปซื้อ ซี พี ยู นะครับแล้วก็ stream นะครับ stream ได้นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ